สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะ อยู่ผมว่านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับนิยายเรื่องใหม่นะฮะ จะเป็นชื่อเรื่องว่า The King of the Battlefield นะครับ ก็แปลไทยก็คือราชาแห่งสนามรบนั่นเองนะครับ ก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกเลยแล้วกันนะฮะ ขอเริ่มด้วย อี พี หนึ่งนะฮะ ใน <coughs> ในตอนที่มนุษยชาติอยู่ในสภาวะใกล้ล่มสลาย มูยองมือสังหารอันดับหนึ่งของป่าแห่งความตายกำลังนั่งคุกเข่ารอรับความตาย เนื่องจากเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลที่ยากแก่การรักษา เขากวาดสายตามองไปโดยรอบ ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพมากมาย เขาเคยทำงานอย่างหนักเพื่อคนพวกนี้ และในวันนี้ เขาก็เป็นคนจบทุกอย่างด้วยมือของตนเอง แต่เมื่อมูยองลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ได้พบว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริง ตัวเขายังไม่ตาย นอกจากนี้มูยองยังพบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับมาในช่วง สี่สิบ ปีที่แล้ว เขาเลือกที่จะเดินสู่หนทางใหม่ และต้องต่อสู้กับเหล่าเทพปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตน นี่ก็เป็นเรื่องย่อของนิยายเรื่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า มูยองลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนนี้ร่างของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ เขาปาดเหงื่อเล็กน้อยแล้วหายใจเข้าลึกๆ เขาขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย เมื่อพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกออกไป ทำไมเราถึงยังหายใจ เขาค่อนข้างที่จะแน่ใจว่าเขากำลังจะตายหลังจากที่ได้กวาดล้างกลุ่มคนของป่าแห่งความตาย แม้กระทั่งตอนนี้เขาก็ยังจำความรู้สึกที่หัวใจได้หยุดเต้นลงได้ นี่เรายังไม่ตายงั้นเหรอ ทำไมเราถึงได้รู้สึกสดชื่นแบบนี้กัน ถึงแม้นะจะเป็นหมอที่มีระดับการรักษาสูงส่งเพียงใด ก็ไม่น่าที่จะสามารถรักษาตัวเขาได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่มีทางเลยที่เขาจะสามารถรอดพ้นไปจากความตายได้อย่างแน่นอน แต่เขาก็ไม่ได้ตาย หัวใจที่เขาคิดว่าหยุดเต้นไปแล้ว ในตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามันเต้นแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ประสาทการรับรู้ของเขาทั้งหมดก็ยังเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นการรับกลิ่น การได้ยิน การสัมผัส การรับรสชาติ และการมองเห็น แต่ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งเหล่านั้น เท่านั้นที่แปลกไป เขามองไปโดยรอบๆ มีผู้คนราวๆห้าสิบคนอยู่รอบตัวเขา เอ่อ ที่นี่มันที่ไหนกัน ฉันจำได้ว่าฉันกำลังทำงานอยู่ที่บริษัทไม่ใช่หรือ แม่จ๋า แม่จ๋า มีผู้คนมากมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ มูยองเคยเห็นภาพเหล่านี้มาก่อน ถึงแม้เขาจะจำได้ลางๆ แต่เขาก็มั่นใจว่าสิ่งที่เขาพบเจออยู่ในตอนนี้ มันเป็นฉากฉากหนึ่งที่เขาเคยผ่านมาแล้ว สี่สิบ ปีก่อน มันเป็นฉากแรกที่เขาได้สัมผัสเมื่อตอนที่เขาถูกอัญเชิญมายังโลกใบนี้ที่มีชื่อว่า Underworld ครั้งแรก ซึ่งเขายังคงจำสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ มือของเราไม่มีร่องรอยของการใช้งานอย่างที่ควรจะเป็น มูยองพิจารณามือของเขา ร่องรอยของการใช้งานอย่างโชกโชนจนทำให้ผิวหนังเกิดการเปลี่ยนแปลงจนด้านชา อันเกิดจากการที่เขาจับอาวุธมาเป็นเวลา สี่สิบ ปี ในตอนนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว หรือว่าทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมในตอนแรก เหตุการณ์ที่เขาต้องทุกข์ทนทรมานในอดีตที่ผ่านมาได้สลายหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือว่านี่เราย้อนอดีตกลับมาอย่างนั้นเหรอ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อการเดินทางข้ามเวลา เห็นได้ชัดว่ามันเป็นอดีตอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน อืม ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอารามสีครามจริงๆด้วยสินะ ครั้งหนึ่งอารามสีครามแห่งนี้ได้ถูกทำลายลงไป ที่แห่งนี้คือสถานที่แรกและเป็นสถานที่สำคัญสำหรับผู้ที่ถูกพามายังโลกใบนี้ พวกเขาได้เรียนรู้และปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด ก่อนที่จะได้เผชิญหน้ากับความโหดร้ายที่แท้จริงภายใน Underworld พวกเขาจำเป็นต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ถึงหนึ่งเดือน จึงจะสามารถออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ มูยองมองไปยังข้างหน้าของเขา มีบางสิ่งปรากฏขึ้นมา เลือกอาวุธ อะไรกันวะเนี่ย มันบอกให้พวกเราเลือกอาวุธอย่างนั้นเหรอ แม่งเอ้ย มันหมายความว่ายังไงกันวะเนี่ย ในขณะที่ทุกคนกำลังอยู่ในสภาวะสับสน มีเพียงมูยองเท่านั้นที่ขยับตัว จากนั้นอาวุธนับร้อยที่วางเกลื่อนอยู่บริเวณผนัง มูยองได้พิจารณาอาวุธเหล่านี้และหยิบบางสิ่งที่มีสีฟ้าขึ้นมา จากนั้นก็มีข้อความปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ดาบสั้น ระดับ อี ประเภทสองคม ความทนทาน สามร้อย ความสามารถพิเศษ ความแข็งแกร่งบวกหนึ่ง <laughs> เหตุการณ์เช่นนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เขานั้นเคยผ่านมาแล้วในอดีต หากจะมองหาสิ่งที่แตกต่างก็อาจจะเป็นในตอนนี้ที่ตัวเขานั้นตอบสนองได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆ โดยเจตจำนงแห่งโซโลมอน บุคคลแรกที่สามารถทำภารกิจสำเร็จ จะได้รับรางวัลเป็นเกราะหนัง ในตอนนี้นะทุกสายตาได้จับจ้องไปยังมูยอง ในไม่ช้าโดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็มีเกราะหนังลอยไปที่ด้านหน้าของมูยอง จากนั้นนะเขาก็สวมใส่ชุดเกราะแล้วมูยองก็ได้คิดในใจ การผ่านภารกิจเร็วๆ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี มันเป็นหนทางที่จะสามารถรับรางวัลพิเศษได้ ภารกิจใน Underworld แห่งนี้เต็มไปด้วย monster ที่โหดร้ายและป่าเถื่อนจำนวนมาก บุคคลปกตินั้นคงเป็นเรื่องยากที่จะสามารถเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมแห่งนี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีเจตจำนงแห่งโซโลมอน Underworld นั้นถูกสร้างขึ้นจาก เจ็ดสิบสอง เทพปีศาจที่ถูกกักขังไว้ในเลเมเกทัน กุญแจแห่งโซโลมอน มีทั้งบาน อากาเลส อามอน รวมถึงเทพปีศาจตนอื่นๆ พวกเขาแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ monster ทั้งหมด โซโลมอนผู้ซึ่งกักขังเทพปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตน ได้ตระหนักถึงผลที่เกิดขึ้น และได้สร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้น เพื่อที่จะช่วยมนุษย์เอาไว้ เพื่อที่จะสามารถรับมือกับเหล่าเทพปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ได้ แล้วมูยองก็ได้คิดในใจนะฮะ โชคร้ายหน่อยนะ ที่ศัตรูที่แท้จริงต้องกลับกลายมาเป็นมนุษย์ด้วยกันเอง ใช่แล้ว ศัตรูของมนุษย์ก็คือมนุษย์ด้วยกันเอง ในอดีตงานที่มูยองได้เคยทำก็เป็นลักษณะเช่นนี้ บุคคลที่แลดูมีอนาคตหรือผู้ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นอุปสรรค มักจะมีคำร้องขอให้ถูกกำจัดทิ้งด้วยมือป่าแห่งความตาย โดยเหตุเพียงเพราะความใจแคบและริษยาของพวกเขาจากประสบการณ์ สี่สิบ ปีที่แล้วของเขา ภายในอีก ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ ภัยพิบัติครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น และจะนำพาผู้คนทั้งหมดมายัง Underworld แห่งนี้ และนั่นก็จะเป็นเวลาที่เหล่าเทพปีศาจเริ่มเคลื่อนไหว ในเวลานั้นมีผู้คนมากมายที่เก็บซ่อนไพ่ตายของตัวเองเอาไว้ เนื่องจากกลัวที่จะสูญเสียมันไป และไม่กล้าที่จะออกมาต่อสู้ รวมถึงขัดแข้งขัดขากันเอง จนทำให้เกิดการสูญเสียต่างๆนานา ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่คำขอของการลอบสังหารที่ถูกส่งไปยังป่าแห่งความตาย ก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย เมื่อตอนที่มูยองทำลายป่าแห่งความตายมนุษยชาตินั้นก็ได้กลายเป็นผู้แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า นี่คือพวกเราต้องหยิบอาวุธขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่งนะแสดงความคิดเห็นออกมา ในใจของพวกเขายังจดจำคำพูดและเกราะหนังที่ลอยผ่านหน้าพวกเขาไปได้ พวกเขาเริ่มคิดว่าสิ่งที่พวกเขาพบเจอนี่มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องล้อเล่น แต่พวกเขาก็รู้สึกตัวช้าไปหนึ่งก้าวอยู่ดี กวากกวากกวาก จงฆ่าอินทรีเพลิงหนึ่งร้อยตัว เออจนกว่าจะเหลือผู้รอดชีวิต สามสิบ คน พวกมันจะกินจนกว่าพวกมันจะอิ่ม ถึงจะจากไป ของรางวัลจะมอบให้แก่ผู้ที่สามารถฆ่าได้เยอะที่สุด เมื่อประตูของอารามเปิดขึ้นก็มีนกขนาดราวๆสองเมตรค่อยๆบินเข้าหาฝูงชน เนื่องจากหางของพวกมันลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิง มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะรู้ว่าพวกมันคืออินทรีเพลิง พวกมันจะมีจะงอยปากที่แหลมคมเป็นอย่างมาก เริ่มแล้วสินะ มูยองกวาดสายตาโดยรอบ แม่งเอ้ย มันคือตัวบ้าอะไรวะเนี่ย อินทรีเพลิงได้เริ่มจู่โจมแล้ว มีเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นที่ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการหยิบอาวุธขึ้นมา อ้า มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังถูกโจมตี เขาตายในทันทีที่อินทรีเพลิงพวกนี้จิกไปที่คอของเขาด้วยจะงอยเหล่านั้น จากนั้นพวกมันก็นั่งกัดกินซากศพของชายผู้นั้น ช่วยด้วย ได้โปรด ได้โปรด ในตอนนี้ทุกๆอย่างตกอยู่ในความโกลาหล โศกนาฏกรรมอันเลวร้ายราวกับนรกได้เปิดฉากขึ้น บางทีการตายตายไปมันอาจจะมีความสุขมากกว่า มูยองยังคงใจเย็น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้ แต่เมื่อวันใดที่พวกเขาได้มีโอกาสไปยัง Underworld จริงๆแล้ว พวกเขาย่อมที่จะต้องมีจุดจบที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้อย่างแน่นอน ถ้าเขายอมช่วยเหลือพวกอ่อนหัดเหล่านี้ เขาก็คงต้องช่วยไปตลอด และมันก็คงไม่จบไม่สิ้น ถ้าเขาไม่สามารถดูแลคนพวกนี้ไปตลอด มันคงจะดีกว่าถ้าเขาไม่สนใจคนพวกนี้ตั้งแต่แรก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยร่างกายของเขาในตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้เขากำจัดอินทรีเพลิงหนึ่งร้อยตัวเพียงคนเดียวได้ อินทรีเพลิง พวกนี้มันคงไม่สามารถทำหลายๆสิ่งพร้อมกันได้หรอกมั้ง โดยเฉพาะในตอนนี้นะฮะพวกมันกำลังกินอยู่ พวกมันยอมที่จะไม่สนใจต่อสิ่งรอบข้างอย่างแน่นอน แค่เพียงเพื่อจะเอาชนะอินทรีเพลิงพวกนี้ก็สามารถทำให้บุคคลมากมายต้องสละชีวิตลงไปอย่างมากมาย ถึงแม้ว่าตัวเขาจะกลับมายังอดีต แต่เขาก็ยังมีประสบการณ์ที่สะสมมาทั้งหมด สี่สิบ ปี ต่อให้ร่างกายของเขานั้นไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็คาดไว้แล้วว่าจะสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าเรารอให้นกพวกนี้กินอิ่มแล้วกลับไปเองล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็จะไม่ได้รับรางวัลใดๆเลย ชัว อินทรีเพลิงกำลังบินเข้ามาหาเขา ถูกดาบในมือของมูยองฟาดฟันจนหัวขาดสะบัดลง ว้า คิดว่าเหล่าอินทรีเพลิงควรจะโกรธเมื่อพวกพ้องของมันตายหรือเปล่าล่ะ แน่นอนว่าไม่ อินทรีเพลิงตัวอื่นรีบบินมากินซากศพของเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ทันที ไอ้พวกนกบ้านี่สนใจเพียงแต่การกินเพื่อตอบสนองความหิวของตัวเองเท่านั้น เนื่องจากในเวลานี้พวกมันหิวมากๆ จึงทำให้ยาก ที่จะต่อสู้กับอินทรีเพลิงพวกนี้ ถ้าหากเขาอยู่คนเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องยาก เพียงแต่รอบๆตัวของมูยองในตอนนี้เต็มไปด้วยอาหาร ในขณะที่พวกมันกำลังสุขใจกับการกิน เขาจึงใช้โอกาสอันดีงามจัดการพวกมันลงทีละตัวทีละตัว เฮ้ย ไอ้บ้านั่นกำลังสู้อยู่ ทุกๆคนรีบหยิบอาวุธออกมาต่อสู้เร็ว เล็งไปที่คอ เล็งไปที่คอของพวกมัน ทุกๆคนในตอนนี้อยู่ในสภาวะตกใจนับว่าโชคดีที่มีบางคนสามารถตั้งสติได้ หลังจากที่มองดูสิ่งที่มูยองได้ทำ พวกเขาก็เริ่มที่จะปลุกระดมคนอื่นๆ แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่แม้แต่ขยับตัวใดๆทั้งสิ้น อย่างที่พวกเราได้ยิน ถ้าเหลือผู้รอดชีวิตสามสิบคน อินทรีเพลิงพวกนี้ก็จะกลับไปเอง ฉัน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 ทำไม่ได้ ฉันฉันจะไม่สู้ เหลือเพียงบางคนเท่านั้นที่ยังไม่มีความกล้าที่จะทำอะไร แต่พวกเขาจะรู้หรือเปล่าว่า ถ้าพวกเขาไม่ถืออาวุธ พวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของอินทรีเพลิง ถ้าได้รับโอกาส เราอาจจะมีชีวิตที่แตกต่างจากตอนนี้ มูยองนะฮะ นึกถึงไปช่วงเวลาต่อจากนี้ ช่วงเวลาที่เขาจะไม่ใช่สมาชิกป่าแห่งความตาย มันเป็นความฝันที่ไม่อาจที่จะเป็นจริงได้ แต่ไม่รู้เพราะปาฏิหาริย์แบบไหนเขาถึงได้รับโอกาสกลับมายังอดีต อย่างน้อยคราวนี้ เราจะไม่กลายเป็นเครื่องมือของคนอื่น เราเบื่อที่จะทำตามคำสั่งของคนอื่นแล้ว ชั่ว ดาบสั้นที่เคยสดใสบัดนี้ได้ถูกย้อมด้วยสีโลหิตแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะฮะกับ อี พี ที่หนึ่งนะฮะของราชาแห่งสนามรบนะฮะ เนื้อเรื่องก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ผมได้อ่านพร้อมกันทุกคนเลยนะครับ ก็ พอๆกันเลยนะครับผมกับทุกคนเนี่ยรู้เรื่องเนื้อเรื่องพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว อ่าผมลองอ่านอีกรอบนะฮะว่า เนื้อหามันเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวลองฟังกันดูก่อนนะครับ ไปละ